ถ้าใช้เป็นประธาน ถ้าใช้เป็นประธานทำด้วยกัน จัดว่าเป็นเอก ต่างคนต่างทำ จัดว่าเป็นพหู โอเคไหม ใช้แค่เป็นประธานเท่านั้น Collective noun เนี่ย แปลว่านามบอกหมวดหมู่ แปลไทยเป็นไทยคืออะไรนะ พูดคำนี้ แล้วนึกถึง มากกว่าหนึ่งคน เช่น นะคะ เช่น อย่างที่บอกอะเมื่อกี้จะว่าอะไร team committee school class gang เอ่อ audience เออ อะไรอีกอะนึกไม่ออก jury คณะลูกขุน เอ่อ party พรรคการเมือง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่ะ ลองไปหาดู ซึ่งมันอย่างนี้นะ พอถ้า ถ้าใช้เป็นประธาน ถ้าใช้เป็นประธาน ทำด้วยกัน จัดว่าเป็นเอก ต่างคนต่างทำ จัดว่าเป็นพหู โอเคไหม ใช้แค่เป็นประธานเท่านั้น แต่ถ้า แต่ตำแหน่งอื่นในประโยค ตำแหน่งอื่นในประโยค ใช้พหูพจน์ น้องจดหน่อยลูก เดี๋ยวพี่ดิมชี้ให้ดู จดหน่อย เดี๋ยวชี้ให้ดู เสร็จไหมล่ะ ถ้าใช้เป็นประธานนะคะทำด้วยกันเป็นเอกพจน์ ถ้าต่างคนต่างทำเป็นพหูพจน์ แต่ตำแหน่งอื่นยังคงความเป็นพหูพจน์เหมือนเดิม อ่ะยกตัวอย่างเช่นข้อแปด ที่รักลองดูนะ เช่นข้อแปดอย่างเงี้ย the team เห็นป่ะ the team ตัวเนี้ยมันทำไมถึง plan มันเติม s ล่ะ เพราะว่ามันนับว่ามันวางแผนด้วยกัน มันจัดว่าเป็นเอกพจน์ คุณเข้าใจป่ะ แล้วทีนี้นะคะ plan เอ่อ to celebrate ใช่ไหม แต่ทีนี้น้องดูเห็นไหม celebrate ความสำเร็จของพวกเขาเห็นป่ะ their ตัวนี้บอกถึงความเป็นพหูพจน์ละ เห็นไหมหรือแม้กระทั่ง they ตัวนี้เห็นปะ อย่างที่บอกคือว่ามันไม่ได้ใช้เป็นประธานแล้วเพราะว่าประธานมันอยู่ตรงนี้ไปแล้วอะเธอเข้าใจปะ พวกเขาก็ยังคงต้องแบบหาเออแบบอะไรนะ ข้อสรุปสำหรับ detail บางอย่างอยู่ อย่างเงี้ยเข้าใจปะหรือแม้กระทั่งอันเนี้ยเห็นไหม committee ก็เช่นเดียวกัน committee ณตำแหน่งเนี้ยณตำแหน่งประโยคที่มันเป็นประธานของประโยคเนี่ยจัดว่าเป็นเอกพจน์ถูกไหมเพราะมันทำด้วยกันอ่ะมันพูดถึงเรื่องนโยบายมันต้องพูดพร้อมกันด้วยกันถูกปะแต่ทีเนี้ยพอเห็นไหม ในตอนท้ายเห็นปะก็ยังก็กลับไปเป็นพหูพจน์เหมือนเดิมแล้วว่า พวกเขานะคะก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ อย่างนี้โอเคไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของ collective noun นะคะ เป็นข้อยกเว้นนิดหน่อยแต่ว่าพี่ดีมั่นใจว่าพอพูดอย่างนี้แล้วน้องน่าจะจำได้ถ้าไปทวนนะ